เสื้อทีเชิ้ตแขนสั้นหลากหลายสไตล์นำมาสกรีน DTG นะครับ เพิ่มมูลค่าได้ในวันสบายต้อนรับอากาศร้อนทั้งปีของเมืองไทยนะครับ เสื้อยืดคือหนึ่งในเสื้อที่สวมใส่สบายนะครับ และตอบโจทย์มากที่สุดนะครับ แน่นอนนะครับ ใครที่สนใจเลือกซื้อเสื้อยืด พร้อมอัปเดตเทรนด์ด้วยการนำเสื้อยืดเปล่ามาสกรีนลายต่างๆนะครับ ทาง Stampcotton ของเรานะครับเป็นโรงงานที่มีประสบการณ์ในธุรกิจเสื้อยืดมานานกว่า 30 ปี เรามีความมั่นใจในเสื้อผ้าสิ่งทอ ที่พิมพ์ออกมาจากเครื่องพิมพ์โดยคุณภาพนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อหนังสุขภาพนะครับ และสิ่งแวดล้อมนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีพนักงานที่เชี่ยวชาญในการสายงานต่างๆนะครับ สามารถต่อไอเดียลูกค้าให้ประสบความสำเร็จในการต้องการลายต่างๆนะครับ ผลงานออกมาโดดเด่นนะครับ ด้วยวัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมคุณภาพนะครับที่ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ซึ่งการผลิตเสื้อยืดบริษัทของเรานะครับในการสร้างแบรนด์เสื้อยืดต่างๆ เราสามารถรับจบในที่เดียวได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการต่อยอดเสื้อยืดนะครับด้วยการสกรีนลายต่างๆ เพื่อนำไปขายต่อ ขอแนะนำนะครับ DTG นะครับหรือ Direct to Garment หรือการสกรีนดิจิตอลนะครับ ระบบนะครับที่เหมาะสำหรับงานพิมพ์หรือสกรีนเสื้อยืดนะครับอาทิงานสกรีนเสื้อภาพเหมือนเสื้อกราฟิก เสื้อการ์ตูนเสื้อคู่รัก เพราะเป็นการสกรีนที่ไม่จำกัดจำนวนสีระบบการทำงานเหมือนการพิมพ์ภาพลงกระดาษเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจงานสกรีนนะครับ Stampcotton ของเรานะครับเว็บอันดับหนึ่งนะครับในเรื่องคุณภาพและการส่งออกการันตีด้วยประสบการณ์และผลงานมากกว่า 30 ปีนะครับอยากได้เสื้อเปล่า เสื้อยืดสกรีน เสื้อโปโลงานปัก เสื้อยืดออกแบบเอง เสื้อกลุ่มเพื่อน เรานะครับมีความเชี่ยวชาญในเพราะการสกรีนเสื้อยืดผ่าน Direct to Garment นะครับหรือเครื่อง DTG นะครับซึ่งมีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้คำปรึกษา ส่งสินค้าเร็วนะครับและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ